วันนี้ผมจะพาทุกคนนะมาดู NLR130 4ล้อใหญ่วิ่งไม่ติดเวลาทำการติดตั้งตู้นะ ตู้มีขนาดความสูง1.90 m ความยาวอยู่ที่3.20 m ความกว้าง1.90 m แบบกระทัดรัดเลย พร้อมทำการติดตั้งหมวกนะ ด้านบนแบนๆนิดหนึ่งนะ เปิดด้านซ้าย 2 บาน ด้านหลังอีก 2 บาน เป็นทั้งหมด 4 บานนะครับ เน้นบรรทุกสินค้าที่ทำการโหลดสินค้าฝั่งซ้าย ว่าส่งระหว่างทางไปเรื่อยๆ อย่างเช่นร้านขายของจำร้านส่งของต่างๆนะครับ ก็ใช้รถแบบนี้เลย เน้นเปิดตู้ด้านซ้าย พอไปถึงปั๊บเราเทียบหน้าร้านก็เปิดตู้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของรถทั้ง 2 คัน เป็นสเปคเดียวกัน เปิดคันเดียวได้ทั้ง 2 คันเลยนะครับ คันนี้นะครับใช้เงินดาวน์เพียง 59,000 บาท ผ่อนเดือนละ 20,000 กว่าบาทนิดๆนะ ระยะผ่อน 72 งวดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ยูโร 3 นะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของรถกันนะครับ หากใครสนใจก็ดูตามไปเลยนะครับ สมมุติว่าเราไปโหลดสินค้าตามสถานที่ต่างๆ โดยที่ไม่มีที่จอดรถนะ จอดตามริมฟุตบาทอะไรต่างๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะจอดแล้วก็โหลดสินค้าได้เลย ลักษณะการใช้งานจะประมาณนี้ครับ เราจะโหลดสินค้าเราจะเปิดด้านเดียวก็ได้นะครับ หรือจะเปิดทั้งสองด้านก็ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านท้ายก็ทำการเปิดได้ 2 บานเช่นกันนะครับ หากเราไม่โหลดสินค้าด้านซ้ายก็สามารถเปิดด้านหลังโหลดสินค้าอย่างเดียวก็ได้นะครับ หากใครสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่นัด ISUZU ได้นะครับ ใช้เงินดาวน์เพียง 59,000 ท่านได้แบบนี้เลยนะ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมกันรับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง ที่สำคัญเข้าสู่บริการได้ทั่วประเทศด้วยนะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 082 086 7474 ผมทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ